วันนี้ที่โรงเรียนบางระกำวิทยาศึกษา อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอก กัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ไปติดตามสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2567 ส่งผลให้พื้นที่จังหวัดพิษณุโลกได้รับผลกระทบจำนวน 6 อำเภอ ได้แก่ อำเภอเมืองพิษณุโลก อำเภอพรหมพิราม อำเภอบางระกำ อำเภอบางกระทุ่ม อำเภอชาติตระการ และอำเภอวังทอง โดยมีประชาชนได้รับความเดือดร้อน บ้านเรือนได้รับความเสียหายจำนวน 755 หลังคาเรือน พื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบจำนวน 8,225 ไร่ ในการนี้องคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 755 ชุด พร้อมอาหารกล่องและน้ำดื่ม มอบแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น พร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้กับราษฎรผู้ประสบภัย และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ได้รับทราบเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ต่อจากนั้นองคมนตรีได้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ราษฎรกลุ่มเปราะบางในพื้นที่หมู่ 15 บ้านวังกุ่ม ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำ สำหรับสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบันระดับน้ำยังท่วมขังสูง และยังไม่เข้าสู่สภาวะปกติ โดยขณะนี้จังหวัดพิษณุโลกร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เร่งปฏิบัติการตามแผนการป้องกัน และช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นการเร่งด่วนแล้ว ซึ่งการได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ ราษฎรต่างปลื้มปิติเป็นล้นพ้น